นี่ค่ะทุกคนกำลังมาสั่งเค้กให้เจนุชนะคะ วันเกิดเจนุช เค้กหมดแล้วอ่ะ ขายดีมากทุกคน ตอนนี้แซนดี้สั่งเป็นเค้กมะม่วงนะคะ อันนี้ข้างในจะเป็นมะม่วงนะ น้องกำลังเขียนหน้าให้อยู่ แล้วก็มีข้าวเหนียวมะม่วงด้วย มีข้าวเหนียวด้วย ช่วงนี้ก็จะเป็นแบบอารมณ์แบบ summer summer นะทุกคน นี่ อารมณ์แบบ summer summer ฟืบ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 นี่ค่ะทุกคน บริษัทข้าวเหนียวมะม่วง นี่นะคะข้าวเหนียว ถ้าจะเอาข้าวเหนียวมูนเพิ่มต้องเพิ่ม เพิ่มสิบบาทสวัสดีค่ะทุกคน เจอแซนดี้อีกแล้วนะคะ โอ้ยขอโทษหายไปนานมากเลยนะคะ ไม่ค่อยได้มาอัพคลิปให้เพื่อนๆดูเลยนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะแซนดี้จะไปทานข้าวกับเจเจนะคะ เนื่องในวันเกิดเจนุชนะคะ ก็คือก็ผ่านมาแล้วแต่ว่าแซนดี้เพิ่งเคลียร์งานเพิ่งส่งงานอาจารย์อะไรเสร็จนะคะ ก็เลยได้นัดกันวันนี้นะคะ เดี๋ยวกำลังจะไป ก็ตอนนี้ซื้อเค้กให้เจนุชเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ก็กำลังจะไปเลยค่ะ ตอนนี้ทุกคน แดดจ้ามากทุกคนแดดจ้ามากนะคะ อ่ะโอเค เดี๋ยวแซนดี้กลับมาใหม่นะ เฮ้มาแล้วค่ะทุกคนนี่ค่ะเจนุ
แล้วก็ดู
ชนี่ค่ะป้าตักนะคะทำกับข้าวให้เรากินวันนี้ค่ะ เย่เย
คือ มันเป็นอะไรที่แบบมันไม่บอกให้เราตั้งตัวอะไรทั้งนั้น
่ นี่ค่ะ มาค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเชียร์กันนะคะ
อร่อยอะ
เย
อ่ะตายก่อนชิมก่อนมันจะไม่อร่อย
่ ชิมก่อน
เอาไปไว้นู่นเลย
โอ้ทุกคนดูนี่นะคะ เป็นเสือนะคะ เสือ เสือร้องไห้นะทุกคน
พริกไทยดำ เผ็ดร้องไห้
มาค่ะเรามาตำจอกกันนะคะตำจอกกันนะคะทุกคน
คือชิ้นใหญ่
เส้นใหญ่
เอ
นี่ค่ะ cheers เย้
มันขม มันขมปวด
อันนี้เหมือนขวดเหมือนวันนั้นที่เรากินใช่ไหมคะ
อันนี้ของที่ไหนคะเจ๊
อันไหน
อันเนี้ย
มาเลเซีย
ที่กินครั้งล่าสุด
อันนี้ อันนี้ไม่ค่อยเจ้มเท่าไหร่
ใช่ พอดี
อันนี้เป็นแบบเบาๆนะคะ
ของมาเลเซีย
ไวน์จากมาเลนะทุกคน โอเค เดี๋ยวแซนดี้กินอันนี้ทุกคนดู
อร่อยนะคะ
มันเป็นตาแซ่บมากเลย แซนดี้ชอบตรงที่มันมีไขมันเยอะๆนะทุกคน นี่ค่ะ
เนี่ยถ้าแช่เย็นกว่านี้มันจะกรอบ เราออกก่อน
ฟินมาก
อร่อย
แล้วแบบมันจะเข้ากันได้ดีกับไวน์นะคะทุกคน เข้ากันได้ดี มันจะละมุนละไมลงตัวมาก อือหือ
แล้วพี่มันคืออ้าปากกินข้าว
ดูคุณป้า คุณป้าจ่อยมากเลยนะ เพราะว่าแซนดี้ใช้แอป เพราะแซนดี้
เอาใช้แอป
แซนดี้ใช้แอปนะ แม่แซนดี้ไม่รอดนะทุกคนดู คุณป้าทำไมคุณป้าจ่อยจัง
เออ ฉันถ่ายแอปจนว่าฉันเรียบกันหมด
<laughs> โอเคทุกคนแซนดี้ไปกินก่อนนะคะ
ฉันเรียบหมดอ่ะ
บ๊ายบาย
ทำฉันอ่อนแอนะถ้าสามีอยู่
เราสามีเจ๊
ถ้าถ้าสามีอยู่ทำไม่เป็นค่ะทำไม่เป็น
ไหวแล้ววะละ
เดี๋ยวช่วยล้างนะคะ
ทำอะไรก็ไม่เป็นค่ะ
เจ๊
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
เด
อีกรอบหนึ่ง
Happy birthday to you
เห็นเจ๊ตั๊กด้วย
Happy birthday to you ทำไมตากล้องไม่ร้องเพลงคะ Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
Happy birthday Happy birthday เย่ไม่เป่า
สุขสันต์วันเกิด
เย
เทียน
อาจารย์นุชนะคะ เจ๊เจนะคะอวยพร
เย่
เอ้ย อธิษฐานได้เลยค่ะ <laughs> นี่ทุกคนดูน่ารักไหม
น่ารักมากแซนดี้เลือก
อันนี้เป็นของ ดี คิว นะทุกคน
น่ารักมากค่ะ
นี่
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องทราย
ค่ะ
ขอบคุณพี่ตั๊ก สำหรับวันเกิด
เย
เย
เย่
้
้
มีความสุขมากค่ะวันนี้อิ่มอร่อยด้วย
อิ่มอร่อยมาก
อาหารอร่อยมากค่ะ
ใช่ค่ะ นี่
เย่ขอบคุณค่ะ
ค่ะ นี่ทุกคนดู
อ่า
น่ารักมาก เป็นเค้กมะม่วงนะคะ ดูคุณป้า นี่คุณป้า ขอบคุณคุณป้ามากเลยนะคะวันนี้
คุณป้าทำอาหาร
วันนี้คุณป้าเป็นเจ้าบ้านนะคะ
เชฟ
เป็นทำอาหารให้เรากินนะคะ แล้วก็ โอ้โหจัดเตรียม everything ให้นะคะ
คุณป้าวาซาน
โอเคค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตไปกินเค้กก่อนนะคะ บ๊ายบาย
เดี๋ยว เราจะเอามาใส่
อันนี้คือพี่ทำให้ทานแล้วนะคะวันนี้ แล้วก็ ใช้น้องล้างจาน ในความล้างจานนี้
เหมือนเหมือนประมาณอารมณ์ประมาณแบบว่าทุกครั้งให้เฮียล้าง แล้วแบบวันนี้เหมือนฉัน
วันนี้ไม่มีใคร
วันนี้ต้องล้างเอง
วันนี้ไม่มีใครล้างให้แล้ว
เออทำเอง
เพราะว่าเฮียไปทำงานล่าสุดน้องต้องล้างจาน
ไม่ล้างน้ำแล้วใช่ไหม อ๋อทรายถูแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คราวหน้าอยากกินอะไรบอกพี่แล้วพี่ทำให้กินแล้วพวกแกก็ต้องล้างจาน
เราจะเจอในเสร็จ คิดถึงเฮีย
ไม่มีคนล้างจาน
ไม่มีคนล้างจาน
ล่าสุด
ล่าสุด
คิดถึงเฮียเพราะว่ามีพี่ทำให้ตลอดไง
ล่าล่าสุดฉันต้องส่งไปให้ ส่งไปให้หมีดู ฉันเป็นคนดี
ดู เออพี่จะเอาวิดีโอลงไปในกลุ่มนะ
น้องเป็นคนดี
แล้วแอบจะ
เอาเจ๊ยังถ่ายอยู่เหรอ
และแอบใช่เราก็จะโพสต์ลง เฟซบุ๊ก ด้วย
ไหนล้างแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวน้อง น้องล้างอันนี้กัน
นี่ความจริงจังในการล้างจาน
เก่งไหมน้องเก่งไหม
เออเก่ง
ขึ้นไปเล่นน้ำด้วยกันไหม
สมควรเก่ง วันนี้ทรายกินเก่งจริงๆค่ะล้างจานเก่งด้วย
มันมีกระมังอยู่อันนึง
นี่ค่ะ ได้ล้างน้ำผ่านเลย จะได้สะอาด
ซึบ